สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ OFFICIAL วันนี้เราอยู่กับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ที่เสี่ยวเอ้อจะนำมาเล่าต่อไปนี้ อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เสี่ยวเอ้อขอแนะนำยาสีฟันประจันยิ้ม เพื่อนๆที่มีปัญหาเหงือกอักเสบ หรือมีกลิ่นปากระหว่างวัน ลองใช้ยาสีฟันประจันยิ้ม ผสมสมุนไพรธรรมชาติ ช่องปากสะอาดลมหายใจหอมสดชื่น ยาสีฟันประจันยิ้มของเขาดีจริงๆ บีบเพียงนิดเดียวปากสะอาดตลอดทั้งวัน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกันคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ แม่ทัพเกอหลงรายงานว่า ป้อมเจหลิงตั้งอยู่ตรงใจกลางภูเขาวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญทางการทหาร หากพวกเราต้องการเอาชนะจักรวรรดิวิญญาณยุทธต้องผ่าเข้าไปให้ได้ เสี่ยเปิงคิดสักพักแล้วเอ่ยว่า ยังมีเส้นทางอื่นที่พอจะอ้อมไปได้ไหม แม่ทัพเกอหลงขมวดคิ้วแล้วตอบว่า เดิมทีข้าก็คิดหาวิธีนี้เหมือนกันฝ่าบาท แต่ก็พบว่าความเป็นไปได้มีน้อยมาก เหล่าแม่ทัพคนอื่นๆต่างพยักหน้าเห็นด้วย เมื่อฟังสิ่งที่แม่ทัพเกอหลงพูดออกมา แม่ทัพเกอหลงกล่าวต่อว่า ราชันหลันห้าวท่านเคยรับปากว่าจะช่วยเหลือกองทหารวิญญาจารย์ของพวกเรา ในการสกัดกั้นพายุหาวิญญาจารย์ของจักรวรรดิวิญญาณยุทธเพื่อลดความเสียหายต่อกองทัพของพวกเราให้ได้มากที่สุด ว่าแต่ท่านสามารถสกัดกั้นวิญญาจารย์ของศัตรูได้ถึงระดับไหน ในขณะที่พูด สายตาของแม่ทัพเกอหลงหันจ้องมองไปยังถังซาน ถังซานอดไม่ได้ที่จะพยักหน้าอย่างเงียบๆ เนื่องจากเขาไม่ชำนาญในการสงคราม จึงฟังอย่างตั้งใจด้วยความเคารพ แต่เมื่อแม่ทัพผู้นี้เอ่ยถามเขา เขาก็ยิ้มออกมาอย่างใจเย็นแล้วตอบว่า สนามรบมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ข้าไม่สามารถบอกได้ว่าจะสามารถสกัดกั้นพายุหาวิญญาจารย์ของจักรวรรดิวิญญาณยุทธได้ทั้งหมดหรือไม่ แต่ข้าจะช่วยลดความเสียหายต่อกำลังของฝ่ายเราให้ได้มากที่สุด และข้าก็มีบางอย่างอยากจะเตือนท่านแม่ทัพ แม่ทัพเกอหลงเอ่ยถามทันทีว่า อยากชี้แนะเรื่องอะไรเชิญท่านว่ามาได้เลย สายตาของเขาเต็มไปด้วยความดูถูกดูแคลน เพราะถังซานยังเด็กเกินไป แล้วคิดในใจว่าการที่ถังซานได้นั่งอยู่บนที่นั่งอันทรงเกียรตินี้ เป็นเพราะเขาได้ช่วยชีวิตจักรพรรดิเสี่ยเย่ไว้ในตอนนั้น จึงได้รับความดีความชอบมาจนถึงทุกวันนี้ ถังซานกล่าวว่า ในระหว่างการต่อสู้กันที่แนวหน้าของทั้งสองฝ่าย ปีปีตงอาจส่งวิญญาจารย์มาที่ด้านหลัง เพื่อลอบโจมตีกองเสบียงของพวกเราก็เป็นไปได้ นั่นนับว่าเป็นหายนะต่อกองทัพอย่างไม่ต้องสงสัย คำพูดประโยคนี้ทำให้แม่ทัพเกาหลงสัมผัสได้ว่า ถังซานมีมุมมองความคิดด้านการทหารแตกต่างจากวิญญาจารย์ทั่วไป และการแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนไป แม้แต่สีหน้าของเสี่ยเปิงก็ยังตกใจกับคำพูดของถังซาน แม่ทัพเกอหลงพูดขึ้นมาว่า งั้นข้าจะส่งทหารม้าเบา4กองพลเพื่อมาดูแลกองเสบียงโดยเฉพาะ แม้ว่าวิญญาจารย์ที่ปีปีตงส่งมาจะแข็งแกร่งและทรงพลัง แต่พวกเขาคงไม่กล้าปะทะเข้ากับกองทัพของพวกเราอย่างแน่นอน ถังซานกล่าวว่าความเร็วและความแข็งแกร่งของวิญญาจารย์ไม่ใช่สิ่งที่ทหารธรรมดาจะสามารถรับมือได้ ข้าจึงขอให้ท่านแม่ทัพโปรดใส่ใจกับเรื่องนี้ ด้วยเล่ห์กลที่น่าเกรงขามของปีปีตง หากนางใช้ช่วงเวลาที่พวกเราสนใจอยู่กับการเข้ายึดป้อมเจียงหลิง แล้วลอบโจมตีกองเสบียง เมื่อถึงตอนนั้นคงยากที่จะถอยกลับมาป้องกันได้ แม่ทัพเกอหลงไม่ใช่คนใจแคบ หรือไม่ใช่คนไม่มีเหตุผล เขาเริ่มพิจารณาไต่ตองคำพูดของถังซาน และก็พบว่าเป็นจริงอย่างที่ถังซานพูด หากกองเสบียงถูกทำลาย กองทัพจะต้องล่มสลายภายในไม่กี่วัน ความดูถูกดูแคลนที่มีต่อถังซานก่อนหน้านี้ก็ค่อยๆลดลง แม่ทัพเกอหลงเอ่ยว่า ฝ่าบาท หากข้าส่งกองทัพอีกส่วนหนึ่งไปประจำตามเส้นทางจุดต่างๆ เพื่อคุ้มกันกองเสบียงของพวกเรา ท่านมีความเห็นว่าอย่างไร ถังซานกล่าวขึ้นมาอย่างชื่นชมว่า นั่นนับว่าเป็นวิธีการที่ดี แต่ก็อย่างที่ข้าบอก ถ้ากองทหารของพวกเราเผชิญหน้ากับวิญญาจารย์ที่น่าเกรงขาม ก็ยากจะรับมือได้ ยังไงให้ข้าช่วยท่านแม่ทัพเป็นคนจัดการปัญหานี้เอง เสี่ยเปิงมองไปที่ถังซานด้วยสีหน้าสงสัยแล้วเอ่ยถามว่า อาจารย์ท่านมีแผนอย่างไร ถังซานกล่าวว่า ศิษย์ตระกูลความเร็วแห่งสำนักถังของข้า เป็นหน่วยสอดแนมที่ดีที่สุด ข้าจะให้พวกเขา100คนขึ้นไปสอดแนมจากบนท้องฟ้าทุกวัน ในขณะเดียวกันให้วิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งคอยซุ่มโจมตี และสังหารวิญญาจารย์ของจักรวรรดิวิญญาณยุทธ เมื่อฟังถังซานพูดถึงแผนการออกมา อาจารย์ใหญ่ที่เงียบมานานก็พยักหน้าแล้วเอ่ยว่า เป็นแผนการที่ดี เรื่องนี้สำคัญต่อทหารนับล้านของพวกเรา ไม่อาจให้เกิดข้อผิดพลาดใดๆขึ้นได้ เมื่อราชันหลานห้าวช่วยแม่ทัพเกอหลง เช่นนั้นแนวหน้าของพวกเราก็จะไม่มีอะไรให้ต้องกังวลใจ แม่ทัพเกอหลงกล่าวว่า ข้าเกรงว่าจะทำให้ราชันหลานห้าวต้องลำบาก ข้าจะส่งกองทัพไปคุ้มกันเส้นทางกองเสบียงให้มากขึ้นอีกแรง จักรวรรดิวิญญาณยุทธจะไม่มีโอกาสโจมตีได้อย่างแน่นอน ภายใต้การดูแลของถังซาน และการคุ้มกันของทหารม้าเบา4กองพล การลำเลียงเสบียงย่อมไม่น่าจะมีปัญหา หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกลับไปยังที่พักของตัวเอง เช้าวันรุ่งขึ้น เจ็ดตัวประหลาดสื่อไหลเค่อออกจากค่าย มองไปยังกองทัพนับล้านที่กำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ค่อยๆหายไปจากสายตา หมาหงจิ้นถอนหายใจยาวๆ พร้อมกับมองไปยังถังซานก่อนจะพูดขึ้นมาว่า พี่ซาน การอยู่กับกองทัพแบบนี้ช่างน่าอึดอัดและน่าเบื่อที่สุด วันๆเอาแต่เดินทาง ไม่สามารถฝึกฝนได้อย่างแท้จริง เซียงเซียงนางยังดีกว่าพวกเราหน่อย นางสามารถบินอยู่บนท้องฟ้าได้ทุกวัน มองไปรอบๆได้ทุกที่ ตอนอยู่ที่เกาะเทพสมุทรการฝึกฝนอาจยากลำบากและอันตราย แต่พอกลับมาที่เมืองเทียนโตก็ต้องอยู่เฉยๆไม่ชินเอาเสียเลย โดยธรรมชาติแล้วหมาหงจิ้นไม่ใช่เพียงคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ เมื่อฟังคำบ่นของเขา คนอื่นๆก็พยักหน้าทีละคน เสี่ยวอู่หัวเราะแล้วเอ่ยว่า ดูเหมือนว่าชีวิตของพวกเราจะลำบากหน่อย เมื่อเห็นรอยยิ้มของเสี่ยวอู่ถังซานก็อดไม่ได้ที่จะอารมณ์ดีขึ้นมา จากนั้นมองไปที่เจ้าอ้วนแล้วพูดขึ้นมาว่า ข้าไม่รังเกียจหากจะมอบบททดสอบทั้ง9ครั้งให้กับเจ้า หากทำสำเร็จ ข้ายินดีมอบตำแหน่งเจ้าสำนักและตำแหน่งราชันหลังห้าวให้กับเจ้า สนใจไหมเจ้าอ้วน หมาหงจิ้นตะโกนขึ้นมาว่า พี่ซานอย่าล้อข้าเล่นเลย ข้าจะไม่โดนหลอกอย่างแน่นอน ท่านแค่ต้องการหลบเลี่ยงหน้าที่ของตัวเอง และทิ้งภาระทั้งหมดไว้ที่ข้า อ้าวซือข่าพูดขึ้นมาว่า เสี่ยวซาน การทดสอบที่8ของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ในบรรดาพวกเราทุกคน มีเพียงเจ้าและเสี่ยวอู่ที่ยังไม่เสร็จสิ้นการทดสอบ พวกเราจะกลับไปยังเกาะเทพสมุทรพร้อมกับเจ้า จะออกเดินทางเมื่อไหร่กัน ถังซานตอบว่า สำหรับการทดสอบที่8ของเทพสมุทร ตอนนี้เสร็จสิ้นไปแล้วครึ่งหนึ่ง ยังขาดวงแหวนวิญญาณเพียงไม่กี่วง และกระดูกวิญญาณอีก1ชิ้น หากข้าเดินทางไปยังป่าชิงโตอีกครั้ง ทุกอย่างก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์ ตอนนี้เกิดสงครามขึ้น ไม่อาจไปได้ พวกเราต้องอยู่ที่นี่ ไว้ค่อยคุยเรื่องนี้กันภายหลัง ไต่มู่ป่ายกล่าวว่า เสี่ยวซาน การที่เจ้าสามารถฟื้นคืนชีพเสี่ยวอู นั่นก็หมายความว่าพลังวิญญาณของเจ้าถึงระดับราชธินนาพรหมยุทธ์แล้วใช่ไหม ถังซานถอนหายใจแล้วดึงเสี่ยวอู่เข้ามาใกล้ก่อนจะเอ่ยว่า ต้าหมิงและเอ้อหมิง พวกเจ้ายังจำสัตว์วิญญาณทั้งสองนี้ได้ไหม พวกเขาเป็นพี่น้องของเสี่ยวอู เมื่อข้าและเสี่ยวอู่ไปถึงป่าชิงโตในตอนนั้น ก็ได้พบกับปีปีตง นางกำลังนำพาราชธินนาพรหมยุทธ์ไล่ล่าพวกเขา พวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเกินกว่าจะช่วยไว้ได้ ในท้ายที่สุด พวกเขาเลือกสังเวยตัวเอง เพื่อเพิ่มพลังวิญญาณให้กับข้า จนเข้าสู่ระดับราชธินนาพรหมยุทธ์ และความปรารถนาสุดท้ายก่อนตายของพวกเขาคือ ฟื้นคืนชีพให้เสี่ยวอู ถ้าข้าเดาไม่ผิดในตอนนั้น ปีปีตงดูเหมือนจะกังวลเล็กน้อย ร่างกายของนางน่าจะมีปัญหาบางอย่าง และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนางถึงโจมตีข้าได้ไม่เต็มกำลัง แม้ว่าข้าจะหลบหนีออกมาได้ แต่มันคงไม่ง่ายดายขนาดนั้น หนิงหลงหลงเอ่ยขึ้นมาว่า พี่ซาน นั่นก็หมายความว่าคนที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวรรดิวิญญาณยุทธไม่ใช่เฉียนเต้าหลิว วิญญาจารย์ระดับสูง แต่เป็นวิญญาณยุทธคู่ที่ยอดเยี่ยมอย่างปีปีตงอย่างนั้นหรือ หากนางมาที่สนามรบ พวกเราจะทำอย่างไรกัน เขตแดนที่เต็มไปด้วยพิษของนาง จะส่งผลร้ายแรงต่อกองทัพจักรวรรดิเทียนโตอย่างแน่นอน ถังซานเอ่ยขึ้นมาว่า แม้ว่าข้าจะไม่สามารถเอาชนะปีปีตงได้ แต่หากนางปรากฏตัวขึ้นในสนามรบ ข้ามั่นใจว่าจะสามารถยับยั้งนางได้ ข้าจะไม่ยอมปล่อยให้นางเข้าสู่สนามรบอย่างแน่นอน ในทางตรงกันข้าม หากเกิดการต่อสู้ขึ้น พวกเจ้าเองก็ต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ระดับราชธินานามพรหมายุทธ สนามรบไม่เหมือนกับการทดสอบบนเกาะเทพสมุทร มันเป็นสถานที่สำหรับการเข่นฆ่าอย่างแท้จริง อาจารย์กำชับไว้ว่าให้พวกเราให้ความใส่ใจกับความปลอดภัยของตัวเองเป็นอันดับแรก เกือบลืมไปเลย ในตอนที่ข้าสังหารมารอสูรได้กระดูกวิญญาณมา1ชิ้น และตอนที่ล่าสัตว์วิญญาณได้กระดูกวิญญาณมา2ชิ้น หนึ่งในนั้นเหมาะสมกับเสี่ยวอู ข้าจึงให้นางดูดซับมันไป ในขณะที่พูด ถังซานหยิบกระดูกวิญญาณ2ชิ้นออกมาจากเข็มขัดสะพาน 24 แสงจันทร์ เมื่อกระดูกวิญญาณปรากฏขึ้น ความผันผวนของพลังวิญญาณในอากาศก็ทวีความรุนแรงขึ้นในระยะ 100 เมตร ด้วยความแข็งแกร่งของ7ตัวประหลาดสื่อไลเคอร์ พวกเขาไม่กลัวว่าจะมีใครกล้ามาแย่งมันไป กระดูกวิญญาณ2ชิ้นที่อยู่ในมือของถังซาน คือกระดูกวิญญาณขาขวาสีดำ และกระดูกวิญญาณแขนขวาสีขาว ถังซานส่งกระดูกวิญญาณขาขวาสีดำให้จูจูชิง พร้อมบอกว่าข้าได้มาจากมารอสูร กระดูกวิญญาณชิ้นนี้เหมาะกับวิญญาจารย์สายว่องไว ดังนั้นจึงเหมาะกับเจ้า ในขณะเดียวกัน ถังซานก็มอบกระดูกวิญญาณแขนขวาสีขาวให้กับไต่มู่ไปพร้อมบอกว่า ลูกพี่ไปข้าได้สิ่งนี้มาจากการสังหารพยัคฆ์ปีศาจตาขาว อายุ 60,000 ถึง 70,000 ปี เหมาะกับเจ้าที่สุด พวกเจ้าดูดซับได้แล้ว จากนั้นทั้งจูจูชิงและไต่มู่ไปก็ไม่ได้พูดอะไร และเริ่มต้นดูดซับกระดูกวิญญาณทันที หลังจากผ่านไป4ชั่วโมงในที่สุด ไต่มู่ไปและจูจูชิงก็ดูดซับกระดูกวิญญาณเสร็จสมบูรณ์ พลังวิญญาณของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นเป็นระดับ 84 และ 81 ตามลำดับ โฆษณานะครับ มีปัญหาสุขภาพฟันและเหงือกต้องใช้ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม เสี่ยวเอ้อคอนเฟิร์ม หลังจากนั้นพวกเขายังไม่ได้เริ่มเคลื่อนไหว เพราะกำลังรอข้อมูลจากศิษย์ตระกูลความเร็วที่สอดแนมอยู่บนท้องฟ้า เวลาผ่านไป3วันอย่างรวดเร็ว ศิษย์ตระกูลความเร็ว100คนยังคงก่อตัวเป็นตาข่ายขนาดยักษ์อยู่บนท้องฟ้า แต่ก็ยังไม่พบเหตุการณ์ผิดปกติใดๆหนิงหลงหลงเอ่ยถามถังซานที่อยู่ใต้ต้นไม้ หลังจากลืมตาขึ้นมาจากการฝึกฝนว่า พี่ซานท่านไม่ได้คำนวณผิดแน่นะ บางทีจักรวรรดิวิญญาณยุทธอาจไม่ส่งคนมาลอบโจมตีกองเสบียงของพวกเราก็เป็นไปได้ ถังซานยิ้มเล็กน้อยหันไปมองเสี่ยวอู่ที่กำลังฝึกฝนอยู่ข้างๆ แล้วเอ่ยว่า หลงหลงถ้าเจ้าเป็นปีปีตง และมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูล่าถอยโดยไม่ต้องต่อสู้ เจ้าจะปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดลอยไปไหม ป้อมเจียหลิงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะโจมตี แม้แต่กองทัพนับล้านก็ไม่สามารถบุกทะลวงได้อย่างรวดเร็ว ข้าคาดการณ์ว่าปีปีตงจะต้องส่งวิญญาจารย์ระดับสูงมาโจมตีกองเสบียงของฝ่ายเราอย่างแน่นอน นางกำลังรอให้กองทัพของพวกเราไปถึงแนวหน้าก่อน จากนั้นจึงจะเริ่มปฏิบัติการ กองทัพของพวกเราจะไปถึงแนวหน้าภายในอีก2วัน เจ้ายังจำเหตุการณ์ตอนที่สำนักวิญญาณยุทธบุกโจมตีสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติและสำนักราชามังกรสายฟ้าได้ไหม พวกเขาชำนาญเป็นอย่างมากในการซุ่มโจมตีจากทางด้านหลัง เมื่อฟังคำอธิบายของถังซาน ต่ายมู่ป่ายไม่ได้ดึงจูจูชิงเข้ามาใกล้ แล้วหันหน้ามองท้องฟ้าพร้อมเอ่ยขึ้นมาว่า เสี่ยวซาน เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เจ้าไม่ได้เรียนด้านการทหาร แต่นี่ก็นับว่าเป็นกลยุทธ์ชั้นยอด ถังซานกล่าวว่า ลูกพี่ไป นี่ไม่นับว่าเป็นกลยุทธ์ ข้าแค่อธิบายสิ่งที่ข้าเข้าใจเกี่ยวกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธเท่านั้น อ้าวซือข่าพูดขึ้นมาว่า ข้าเดาว่าจักรวรรดิวิญญาณยุทธจะไม่ส่งคนมามากเกินไปในภารกิจนี้ เนื่องจากวิญญาจารย์ระดับต่ำไม่เหมาะสำหรับการรบแบบกองโจร ดังนั้นจักรวรรดิวิญญาณยุทธจะต้องส่งวิญญาจารย์ระดับสูงมาทำภารกิจนี้อย่างแน่นอน ในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกัน มีร่างสีขาวจากท้องฟ้าบินลงมาอย่างไร้เสียง ไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่เป็นหัวหน้าของหน่วยสอดแนมตระกูลความเร็วมีชื่อว่า ป่ายเสินเชียง ป่ายเสินเชียงหลังกลับมาจากเกาะเทพสมุทรพร้อมกับ7ตัวประหลาดสื่อไหลเคอร์ ความแข็งแกร่งและประสบการณ์ของนางก็เพิ่มขึ้นมาอย่างมาก ไปเหอผู้นำตระกูลความเร็ว ปฏิบัติต่อหลานสาวคนนี้เป็นอย่างดี ในฐานะผู้สืบทอดในอนาคตของเขา ในบรรดาคนที่มาเข้าร่วมสงครามของกองทัพในครั้งนี้ นางมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับ7ตัวประหลาดสื่อไหลเคอร์เป็นอย่างมาก และยังได้รับหน้าที่ดูแลหน่วยสอดแนมอีกด้วย หลังจากไปเสินเชียนลงมายังพื้นดิน ก็รีบรายงานสถานการณ์ต่อถังซานทันทีว่า พี่ซานรายงานสถานการณ์ ดวงตาของถังซานสว่างขึ้น พร้อมเอ่ยว่า มีอะไรหรือเปล่าเซียงเซียง ไปเสินเซียงกล่าวว่า พวกเราได้ค้นพบวิญญาจารย์สายว่องไวอย่างน้อย10คน กำลังสอดแนมอยู่บนท้องฟ้า พวกเขาย่อมเป็นหน่วยสอดแนมของจักรวรรดิวิญญาณยุทธ จะให้พวกเราสกัดกั้นพวกเขาไว้ไหม ถังซานเอ่ยว่า แล้วพวกเขาค้นพบพวกเจ้าหรือไม่ ไปเสินเชียนตอบว่า อาจจะถูกค้นพบ มีวิญญาจารย์นกอินทรีอยู่ในหมู่ของพวกเขา พวกเขาจึงมีวิสัยทัศน์ในการมองเห็นที่น่ากลัว แม้ว่าพวกเราจะถูกค้นพบ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นศิษย์ของพวกเราเพียงไม่กี่คน การแสดงออกของถังซานก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยแล้วเอ่ยว่า บอกให้ทุกคนขยายพื้นที่การค้นหาให้มากขึ้น หากพวกเจ้ายังไม่พบวิญญาจารย์ของศัตรูบนพื้นดิน ก็ปล่อยให้พวกเขาสอดแนมได้ตามต้องการ และซ่อนตัวให้ดีที่สุด อย่าให้ถูกค้นพบ และนอกจากนี้อย่าไปสกัดกั้นพวกเขา ไม่เช่นนั้นปีปีตงจะไม่ส่งวิญญาจารย์มาที่นี่ รับทราบ ทันทีที่พูดจบ ไปเสินเชียนเตรียมกำลังจะบินขึ้นไป แต่ถูกหมาหงจิ้นจับไว้พร้อมพูดขึ้นมาว่า เซียงเซียงข้าจะไปกับเจ้าด้วย เจ้าดูพวกเขาสิ อยู่กันเป็นคู่ๆ เจ้าจะปล่อยให้ข้าอยู่คนเดียวอย่างนั้นหรือ พวกมันเห็นพวกเจ้าแล้ว ข้ายิ่งไม่อาจปล่อยให้เจ้ามีอันตรายได้ ไปเสินเชียนตะคอกใส่หมาหงจิ้นว่า เปลวไฟของเจ้านั้นโดดเด่นเกินไป ไม่มีทางซ่อนไว้ได้หากอยู่บนท้องฟ้า ในช่วงสงครามไม่ใช่เวลาที่จะมาแสดงความรักชายหญิง หากเจ้ายังกวนข้าอีก ข้าจะไปบอกพี่ซาน หมาหงจิ้นทำได้เพียงแค่ปล่อยมือ ตอนนี้ทั้งสองคนเป็นคู่รักกัน เมื่อเห็นคนรักกล้าหาญและน่ารัก เขาก็ดูเศร้าใจที่ต้องแยกจากกัน ไปเสินเชียงหัวเราะคิกคัก ทันใดนั้นก็เข้ามาใกล้ และจูบไปที่แก้มของหมาหงจิ้นพร้อมบอกว่า เจ้าโง่ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ข้าจะกลับมารายงานหากมีอะไรเปลี่ยนแปลง พูดจบนางก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้า หายเข้าไปในก้อนเมฆ มาหงจิ้นลูบไปที่บริเวณที่ถูกจูบ เขาสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังแห่งความอบอุ่น มีเสียงดังขึ้นมาว่า เจ้าอ้วน เจ้ายิ้มโง่ๆแบบนั้น เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ มาหงจิ้นรู้เขินอายแล้วเอ่ยว่า ข้ากำลังยิ้มอย่างนั้นหรือ เมื่อเห็นการแสดงออกของเขา ทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะไม่หัวเราะ ไต่มู่ป่ายถึงกับถอนหายใจอย่างแรง หลังจากนั้น3วันผ่านไป ความเร็วในการเดินทัพของจักรวรรดิเทียนโตใกล้จะมาถึงป้อมเจียงหลิงแล้ว ถังซานออกคำสั่งให้ศิษย์ตระกูลความเร็ว เสริมกำลังในการค้นหาอย่างละเอียด และในขณะเดียวกันแจ้งไปยังกองทหารม้าเบาที่คุ้มกันเสบียง ให้เตรียมพร้อมรับการโจมตีของศัตรูอยู่ตลอดเวลา 2 วันผ่านไปในขณะที่ถังซานกำลังจะผิดหวังจากการคาดเดาของเขา ก็มีข่าวดีมาจากหน่วยสอดแนมศิษย์ตระกูลความเร็ว เจ้าสำนักทางฝั่งทิศตะวันตก พวกเราพบวิญญาจารย์ของศัตรูเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว อยู่ทางด้านหลังกองเสบียง เจ้าสำนักโปรดออกคำสั่ง ถังซานคิดอยู่สักพักแล้วเอ่ยว่า เจ้าอ้วนมากับข้าและเสี่ยวอู ลูกพี่ป่ายและคนอื่นๆรอฟังข่าวอยู่ที่นี่ ในที่สุดจักรวรรดิวิญญาณยุทธก็เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว พวกเขาคงไม่ส่งกองกำลังมาเพียงกลุ่มเดียว หากมีคนบุกเข้ามา พวกเจ้าก็ลงมือได้เลย หลังจากที่สังหารคนเหล่านั้นเสร็จ พวกเราจะกลับมารวมตัวกันที่นี่ ศิษย์ตระกูลความเร็วนำทางข้าไป รับทราบ ศิษย์ตระกูลความเร็วบินนำทางออกไป ถังซานจับมือเสี่ยวอูบินลอยขึ้นไป ส่วนหมาหงจิ้นกางปีกพญาหงส์บินตามไป พวกเขามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก ในขณะที่ถังซานบินอยู่กลางอากาศ เขามองเห็นแนวเสบียงของกองทัพที่ทอดยาวไกล สิ่งที่ถังซานและเจ็ดตัวประหลาดสื่อไหลเค่อต้องทำคือ ดูแลความปลอดภัยของกองเสบียง จนกว่าถังที่มั่นเหล่านี้จะสร้างเสร็จ เพียงช่วงเวลาสั้นๆ พวกเขาก็บินไปได้เกือบระยะ 50 ลี้ ศิษย์ตระกูลความเร็วหยุดการเคลื่อนที่แล้วเอ่ยขึ้นมาว่า เจ้าสำนัก พวกเขาเคลื่อนที่ในทิศทางนี้ พิจารณาจากความเร็วของพวกเขา น่าจะอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ 20 ลี้ พวกเราไม่สามารถบินเข้าใกล้ได้มากกว่านี้ ไม่เช่นนั้นอาจถูกศัตรูค้นพบ จากการสังเกตของข้า แม้ว่าศัตรูจะมีจำนวนเพียง 50 คน แต่ความแข็งแกร่งของพวกเขาล้วนอยู่ระดับไม่ต่ำกว่า 60 ถังซานเอ่ยว่า ศิษย์ตระกูลความเร็วพวกเจ้าทำได้ดีมาก เอาล่ะเจ้าไปสอดแนมต่อได้ เจ้าอ้วนลงไปกันเถอะ ทั้งสามคนลงมายังพื้นดินอย่างเงียบๆ เจ้าอ้วนเก็บปีกพญาหงส์แล้วเดินตามถังซาน ถังซานมองไปดูภูมิประเทศรอบๆแล้วพูดขึ้นมาว่า ป่าอยู่ทางซ้าย เนินดินอยู่ทางขวา พวกเราจะซุ่มโจมตีพวกเขาอยู่ที่นี่ เจ้าอ้วนอย่าอยู่ห่างจากข้าเกินกว่า 20 เมตร ในขณะที่พูด ถังซานใช้มือลูบไปที่สัญลักษณ์ตีศูนย์บนหน้าผาก ต่อมามีวงกลมแสงสีครามล้อมรอบพวกเขาทั้งสามคน จากนั้นพวกเขาก็หายตัวไปจากป่าอย่างไร้ร่องรอย จะมีอะไรเหมาะไปกว่าการซุ่มโจมตี ด้วยการใช้เกราะป้องกันสมุดไร้ขอบเขตในการอำพรางตัว และในขณะเดียวกันถังซานก็ปลดปล่อยพลังจิตของตัวเองออกมา เป็นรูปพัดครึ่งวงกลม ไปตามทิศทางที่ศิษย์ตระกูลความเร็วได้บอกมาก่อนหน้านี้ เพียงไม่นานถังซานก็ค้นพบเป้าหมายของเขา จากนั้นนำทางหมาของจิ้นและเสี่ยวอู่เดินเข้าไปอย่างเงียบๆ วิญญาจารย์ชุดดำ 50 คนก้าวเดินอย่างเงียบๆ เคลื่อนที่ผ่านภูมิประเทศที่ซับซ้อนไร้ทางเดิน แม้ว่าจะมี 50 คน แต่ก็ไม่ส่งเสียงใดๆออกมา รวมทั้งไม่มีใครพูดคุยกันในขณะที่เคลื่อนไหว การเคลื่อนที่ของคนที่อยู่ด้านหน้าสุดคือ ชายหนุ่มที่ดูสง่างาม แต่ใบหน้าของเขาค่อนข้างหมองคล้ำ เขาคือหนึ่งในผู้อาวุโสของจักรวรรดิวิญญาณยุทธ ดอกเบญจมาศเย่กวน นับตั้งแต่ที่มารอสูรเสียชีวิตลงไป บทบาทความสำคัญของดอกเบญจมาศลดลงไปอย่างมาก ยิ่งเหตุการณ์ในป่าชิงโตในครั้งนั้น ปีปีตงแทบไม่ให้ความสำคัญกับเขาเลย ดอกเบญจมาศเย่กวนอยู่ระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ เขาเป็นหัวหน้ากลุ่มจู่โจมในภารกิจกลุ่มนี้ ในขณะที่หัวหน้ากลุ่มอื่นๆ จะอยู่เพียงระดับวิญญาณพรหมยุทธ์เท่านั้น และคนที่ติดตามเขามาต่างอยู่ระดับมหาปราชญ์วิญญาณ ปีปีตงให้ความสำคัญกับภารกิจนี้เป็นอย่างมาก นางจึงส่งวิญญาจารย์ที่น่าเกรงขามมา 500 คน แบ่งออกเป็น 10 กลุ่ม เพื่อหลบหลีกการถูกค้นพบจากกองทัพของจักรวรรดิเทียนโต จึงเลือกที่จะโจมตีจากทางด้านหลังอย่างเงียบๆ ขณะที่กำลังก้าวไปข้างหน้า เย่กวนไม่เคยลืมภาพที่มารอสูรถูกสังหารด้วยตรีศูลสีทอง และไม่ลืมร่างของคนผู้นั้นที่สังหารมารอสูร แม้ว่าปีปีตงจะบอกว่าเป็นฝีมือของถังซาน แต่เขาก็ไม่เชื่อ ถังซานอายุเพียงเท่านี้จะมีความสามารถสังหารมารอสูรได้อย่างไรกัน คนผู้นั้นอยู่ที่ไหน หากเป็นคนของจักรวรรดิเทียนโต เขาย่อมต้องอยู่ในกองทัพครั้งนี้อย่างแน่นอน มารอสูรโอกาสที่จะแก้แค้นให้กับเจ้ามาถึงแล้ว เย่กวนเอ่ยเบาๆบอกคนอื่นๆว่า ทุกคนเร่งความเร็วขึ้นอีก พวกเราอยู่ห่างจากเป้าหมายประมาณ 60 ลี้ ไม่ต้องสนใจกองทัพเมื่อไปถึงที่นั่น เป้าหมายมีเพียงอย่างเดียวนั่นคือ จุดไฟเผากองเสบียง อีก 10 ลี้ตรวจสอบน้ำมันและไฟให้พร้อม จำไว้ว่าทำตามคำสั่งของข้า หากเกิดการต่อสู้ขึ้นอย่างยืดเยื้อ ให้รีบถอยหนีทันที รับทราบ น้ำเสียงของคน 49 คนเอ่ยออกมาพร้อมกัน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไร อดใจรอรับฟังได้ในคลิปหน้านะครับ ช่วงนี้โควิดก็เริ่มกลับมาระบาดอีกครั้ง เพื่อนๆหมั่นใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่างทางสังคม แล้วเราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมดื่มชาพระจันทร์ยิ้มเป็นประจำ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ